อะไรอยู่
หมูดัง แต่ตีบวกแปด
ว้า
ถ้าตีติดขายได้หลักแสน
แล้วตอนนี้ขายได้ไหม
ตอนนี้ขายไม่ได้เลย
เอาเหรอ
ขายต้องเป็นบวกแปด แต่โอกาสติดยากอยู่ไม่ติดก็เข้าใจแต่อยากลองดวงพี่
เดี๋ยวมันต้องมีสูตรมันต้องมีสูตรแล้วจะรู้ได้ไงติดหรือไม่ติดอ่ะ
มันก็จะเด้ง
มันจะเด้งเลยเหรอ
เออ พอแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเหรอ ติดเหรอ ติดบวกแปด
คืออะไรอ่ะ
ติดบวกแปด เฮ้ยพี่ ติดบวกแปด
โมเมนต์สุดๆ
ติดบ้านนี่ ไอ้ก็ติดเหรอ คนรู้หมดแล้ว
ไอ้บ้า
มันแพงมากเลยเหรอ
จริงเหรองั้นมือนี้เต็มเลี้ยง
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
เฮ้ยขนลุกจริงด้วย ขนลุก
ดีนะถ่ายไว้อ่ะเลิศอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยร้องไห้เลยอ่ะ
อะไรนะ
สุ่ม
ติดเหรอ
ตี
ติดยาก
ใช่ใช่ แล้วได้บวก ได้เท่าไหร่จริงเหรอ
เกมบอลอะไรเนี่ยที่เปบอกปะ
ไม่สามแสนเลยเหรอ
ไม่ก็สองแสนกันอยู่นี่
บุญบุญ
เอาไปเล่นอย่าไปขาย
ร้านหนึ่งร้อยขายไม่ยอมขาย พี่ดิตกใจ
เลิศอ่ะดีใจจริงเนี่ย
ติดเทรน
ทำไมมันหายากเหรอมันมีกี่ตัวเนี่ย
มีกี่ตัวตัวเดียว
ตัวเดียวในเซิร์ฟเหรอ
ตัวเดียว
จริงไหมเนี่ย
จริง พี่คนรู้ว่าพี่
ตัวเดียวในเซิร์ฟเหรอ
เฮ้ยพี่บุญมา
คือเตรียมเลยผ้าสามสีเจ็ดสีก็ผูกพี่บุญเอา
คนลุกอ่ะ
ก็กระโดดลงไปตรงนี้เลยนะเนี่ย
เดี๋ยวนะมันติดจริงๆใช่ไหมเนี่ย
จริง